สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map เดี๋ยวผมจะบอกในชื่อคลิปดีกว่านะครับ และนั้น แบบนี้มีเกี่ยวกับ car คล้ายๆ Car Suspension SUS นะครับ เป็น map ที่ บอกเลยว่าแบบ สนุกได้นะครับมา เริ่มตั้งแต่คันแรกนะครับ คันแรกแบบมันเป็นรถโฟล์กนะครับ ผมก็ยงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม คือ มาลองคันนี้เลย นี่ผมเคยนะคะ Suspension SUS นะครับมีแล้ว คันนี้มันมีแล้วนะคะท่านผู้ชมใน Car Suspension นะครับ คือไปลองใน Car Suspension ก็ได้นะครับ ในแบบนี้มันลุยอะครับท่านผู้ชม โอเคคันนี้เป็นไฮไลท์ของคลิปนะครับ แต่มันก็ไม่ มันเป็นรถเต่าอะมันเป็นรถเต่า คือเอาตรงๆว่ามันเป็นรถเต่าคือมันบั๊กอะ โอเคมันเอาตรงๆว่ามันเป็นรถเต่าโอเคท่านผู้ชมผม เอาไงต่อดี อันนี้อะรถการ์ตูนก็ลองแล้วกัน ไม่รถการ์ตูนมันอยู่ในคา ผมจะมาลองคันที่แบบมันไม่ได้อยู่ คันนี้ใช้ไม่ได้นะครับบั๊ก คันนี้ใช้ได้ไหม โอ้ยมากันสองคันเลยอะนี่บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมว่านักบั๊กนะครับ ดมโอ้ไม่บั๊กแล้วไม่บั๊กโอเค นี่นะครับ คันนี้ไม่มีใน Car Suspension นะครับ นี่เดี๋ยวมันเขียนอะไรบางอย่าง อ๋อมันเขียนว่าฟลอดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะครับ อันนี้เป็นรถที่มันมีล้อข้างหลังนะครับ มาดูภายในกัน โอ้ภายในเป็นแบบพวงมาลัยไม้เลยโอ้โหนี่น่าจะเป็นรถเก่ามั้ง เป็นกระบะเก่ามั้งมันดูสไตล์รถแข่ง90มากกว่า ท่านผู้ชม เกมลองไปตะลุยเนินตรงนู้นกันดีกว่า รถปีนเนินใช่ไหมเอ้ยรถไม่ใช่รถปีนเนินเอ้ย sorry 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 นะรถฟอร์ด ก็ขับดีขับดีขับดีอยู่ท่านผู้ชมขับดีอยู่ แต่คิดว่าขับไม่ดีนะเนี่ยท่านผู้ชมนั่นนั่นคันนั้นคันนั้นคันนั้น โอ้อันนี้มีน้ำนะคะท่านผู้ชมน้ำมันรถมันขับไม่ได้นะครับ ถ้ามันโดนน้ำนะครับท่านผู้ชมใช่เหรอพูดไปว่าขับไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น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 ขึ้นได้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 ไหมขึ้นได้เออขึ้นได้ เออรถอย่างนี้สิถึงจะเป็นรถดี โอเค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 อย่าลนอย่าลนไม่หล่นนะ โอเคไม่หล่นไม่หล่นท่านผู้ชม ไม่หล่นโอเค มาเริ่มกันในคันต่อไปกันเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้มีนะคะ SUS คันนี้มีแล้ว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  โอเคคันนี้นะคะยังไม่มีใน Car Suspension นะครับ ยังไม่มีเลยคันนี้เนี่ย basic มาก คันนี้ basic basic นี่ครับท่านผู้ชม คันอย่างแรงครับเครื่องแรงอยู่คันนี้น่าจะไม่มีใน Car SUS นะครับ มีล้อสำรองอยู่ตรงนี้นะครับใช่แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนี่ครับจุดเกิด จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วลองเสร็จแล้วก็ความแรงโอ้เพื่อนแนวเทสลามาเล่นเลยเหรอ เออจริงด้วยค่ะท่านผู้ชม เลยค่ะอ๋อนะคะ SUS มีเทสลาอยู่นะคะท่านผู้ชม โอเค คันไหนบ้างหน้าที่มันไม่ได้อยู่ในคา SUS เนี่ยอันนี้อมองรัสมันมีอยู่นะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชม ผมลืมดูภายในในรถคันนั้นอ่ะอันนี้ มาลองดูภายในกัน โอเคภายใน อันนี้นะครับโอเคมีพวงมาลัยแค่เฉยๆโอเค ข้างในก็เฉยๆนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ มาลองดูข้างในนี้กันดีกว่า มาลองดูกันโอเคข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่มาลองเครื่องกัน เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมและดูตรงนี้ดูครับท่านผู้ชมโอ้ใบพัดอย่างเท่เลย นี่นะครับใบพัดมันเท่แล้วพอ เลิกขยับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวขับมาขับมาขับมาท่านผู้ชมครับนี่นะครับถ้าเราหยุดนะครับมันจะหยุดนะจ๊ะ ถ้าเราเดินไปนะครับเราก็จะหมุน อาจจะเป็นการระบายอากาศก็ได้นะในรถอ่ะ เรามาดูความแรงของรถโอ้ ยล้ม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  sorry มาลองดูกันต่อนะครับท่านผู้ชม คันนี้มีแล้วคันนี้ก็มีแล้ว คันนี้ คันไหนนะมันที่ยังไม่มีในเนี่ยน่าจะคันนี้ป่ะ นี้หรือเปล่า คันนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมผมลืม ข้างในมีอะไรบ้างข้างในไม่มีอะไรนะครับเป็นแบบเหมือนเป็นรถสไตล์แบบ ทุกอย่างนี่แหละท่านผู้ชม นี่นะครับมาลองกันได้ในแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยแรงท่านผู้ชม แรงที่สุดในแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาด้านนะครับบาย